EP ที่ 6 part ที่ 1 ความเดิมตอนที่แล้ว เมื่อพาแพรตัดสินใจโทรไปนัดทานข้าวกับลียา ตามที่ลียาได้เคยชวนไว้ ก็เพราะหวังว่าจะได้ขอความช่วยเหลือเรื่องงาน และได้เคลียร์ความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อลียา โดยที่มีใบมิ้นเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง คอยจัดแจงช่วยเหลือเรื่องเสื้อผ้าที่พระแพรจะต้องใส่ไปทานข้าวกับลียาในวันถัดไป Continue ใบมิ้นเดินเข้าไปใกล้พระแพรก่อนที่จะจับไปที่หัวไหล่ของเธอ และจับให้พระแพรหันหน้ากลับไปมองกระจกอีกครั้ง พร้อมกับพูดว่า พรุ่งนี้ถ้าคุณลียาเขาได้เจอแกนะ เขาจะต้องอ้าปากค้างแน่ๆ เชื่อฉัน แล้วที่สำคัญนะอย่าลืม ถ้าพรุ่งนี้เวลาที่เขาโอบแกนะ แล้วเขาใช้มือเนี่ยสอดมาไว้ตรงเอวแกแบบนี้ แล้วต่ำลงมาแบบนี้ เป็นสัญญาณชัดเจนเลยว่าเขาน่ะอาจจะชอบแกแบบคู่รักนะเว้ย ผ้าแพรที่ได้ยินแบบนั้นก็หน้าแดงและสงสัยในคำแนะนำของเพื่อน ก่อนที่จะพูดว่า อะไรของแกอ่ะ นี่แค่โอบแค่นิด จะรู้เลยเหรอ ใบมิ้นก็ตอบกลับมาว่า รู้สิ ก็ภาษากายไงแก คำพูดน่ะมันหลอกกันได้นะ แต่ถ้าเป็นภาษากายอ่ะมันหลอกกันไม่ได้หรอก การโอบเนี่ยนะมันเป็นวิถีที่คนเขาทำกันเพื่อสานสัมพันธ์ พันธมิตรทั่วไปนะ เวลาเขาโอบอ่ะเขาก็จับแค่ตรงหลังๆประมาณเนี้ย ไม่ต่ำกว่านี้แล้วแหละ เพราะถ้าเกิดว่าตำแหน่งมันต่ำกว่าเอวนะ มันเป็นพื้นที่หวงห้าม รู้ไหม มีแต่คู่รักเท่านั้นแหละที่จะทำกันนะ ภาพแพรที่ได้ยินเพื่อนอธิบายจนเข้าใจว่าการโอบนั้นสามารถบ่งบอกอะไรได้หลายๆอย่าง ก็ยิ่งทำให้เธอเริ่มตื่นเต้นกับนัดวันพรุ่งนี้จนแทบจะทนไม่ไหว เวลาผ่านล่วงเลยไปจนถึงอีกวัน ซึ่งเป็นวันที่สำคัญสำหรับภาพแพรในการที่จะไปทานข้าวกับลียา ถึงแม้ว่าในตอนเช้านี้ภาแพรจะยังคงสะดุ้งตื่นจากความฝันอันลามกที่คอยตามหลอกหลอนอยู่ทุกคืน และคืนที่ผ่านมาก็เป็นเช่นเคย ภาแพรรู้สึกกังวลพอสมควรจากการที่ตื่นนอนมา แต่ก็ไม่ได้ทำให้ภาแพรนั้นถอดใจยกเลิกนัดในวันนี้ เธอลุกขึ้นมาทำกิจวัตรตามปกติ แต่ที่ขาดไปอีกอย่างก็คือ ตอนนี้เธอไม่ต้องไปทำงานอีกแล้ว ภาแพรไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกแย่และฟุ้งซ่านไปมากกว่านี้ จึงลุกไปทำความสะอาดห้อง ภาแพรจัดเก็บข้าวของที่อยู่ให้เป็นระเบียบที่สุด จนเธอไปพบกับของขวัญของเหล่าแฟนคลับที่เธอเคยได้เมื่อครั้งที่เธอมีชื่อเสียงโด่งดัง ผ้าแพรเธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าแฟนคลับจะส่งของขวัญให้เธอมากมายขนาดนี้ อาจเป็นเพราะว่าผู้จัดการส่วนตัวคนเก่าที่ผ้าแพรเคยร่วมงานด้วย เขาไม่เคยบอกเธอกับเรื่องนี้เลย นั่นทำให้เธอไม่เคยได้สัมผัสของขวัญพวกนี้อย่างจริงจังเลยสักครั้ง มีทั้งตุ๊กตา รูปถ่าย และจดหมาย ซึ่งบางส่วนน่าจะถูกผู้จัดการส่วนตัวทิ้งไปแล้ว แต่ถึงนั่นจะเป็นจดหมาย แต่ก็ยังคงเยอะอยู่ดี พวกมันถูกส่งมาจากหลายที่ และผ้าแพรก็ยังไม่เคยได้เปิดอ่านมันเลยสักฉบับ ผ้าแพรเริ่มจัดเก็บพวกจดหมายใส่ลงในกล่องเก็บของ และตั้งใจว่าจะกลับมาเปิดอ่านเมื่อมีโอกาส ผ้าแพรหากิจกรรมทำเพื่อรอเวลาที่จะต้องเตรียมตัว และในที่สุดก็ถึงเวลาบ่าย 3 โมง ผ้าแพรเริ่มแต่งหน้าทำผม โดยที่มีใบมิ้นที่เลิกงานเร็วกว่าปกติเพื่อที่จะมาช่วยผ้าแพรแต่งตัว ทั้งสองคนช่วยกันอย่างเต็มที่ จนในที่สุดผ้าแพรก็อยู่ในลุคที่ perfect และสวยงาม ในขณะนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็น ผ้าแพรและใบมิ้นก็มารออยู่ด้านล่างของคอนโด โดยที่ใบมิ้นออกมาคอยดูรถให้ ใบมิ้นพูดกับผ้าแพรว่า คุณเลียเขาได้บอกไหมอะว่าจะมารับตอนไหนอะ ผ้าแพรตอบกลับไปว่า เขาบอกว่าตอนเย็นเนี่ยแหละ แต่ว่า คนที่จะมารับฉันน่ะเป็นใครฉันก็ไม่เคยเห็นหน้าเหมือนกันนั่นแหละ ในขณะนั้นเองก็มีรถตู้อาวผาดคันสีดำขับเข้ามาที่หน้าคอนโด รถคันนี้ดึงดูดสายตาของพระแพรและใบมิ้นเป็นอย่างมาก ทันทีที่รถตู้นั้นจอดสนิท ประตูห้องโดยสารก็เปิดออก ปรากฏว่าเป็นเจนที่เดินลงมาจากรถตู้คันนั้น และมาหยุดอยู่ตรงหน้าของใบมิ้น ใบมิ้นเองที่เห็นหน้าเจนเป็นครั้งแรกก็ตกตะลึงในความเท่ของเจน ทั้งบุคลิก การเดิน อะไรจะดูดีขนาดนี้ แถมยังดูคล่องแคล่วไม่ปวกเปียก แล้วก็ยังตัวสูงอีกต่างหาก ทั้งคู่มองหน้ากันสักพัก หัวใจของใบมินนั้นเต้นตึกตัก โดยที่เจ้าตัวเองก็ไม่รู้เลยว่าหัวใจของตัวเองนั้นเต้นแรงและแรงขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่เจนจะพูดขึ้นว่า คุณลียาให้มารับคุณพระแพรค่ะ ใบมิ้นที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้ได้ทันทีว่านี่คือคนที่ลียาส่งมา เธอจึงหลบทางให้เจนไปเจอกับผ้าแพร โดยที่สายตาของเธอนั้นยังคงจ้องมองไปที่เจนอย่างไม่ลดละ ทันทีที่เจนได้พบกับผ้าแพร เธอก็พูดขึ้นว่า สวัสดีค่ะคุณผ้าแพร เจนนะคะ เป็นบริการส่วนตัวของคุณลียา เดี๋ยวเจนจะเป็นคนพาไปส่งที่ออฟฟิศเองค่ะ ผ้าแพรที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับไปว่า สวัสดีค่ะคุณเจน จากนั้นเจนก็เชิญผ้าแพรขึ้นรถ เมื่อตอนที่รถกำลังจะออกตัว จู่ๆใบมิ้นก็วิ่งเข้ามาประชิดตัวเจนและพูดว่า เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ ฉันขอเบอร์โทรติดต่อคุณไว้ได้ไหมอ่ะ เจนที่ดูเหมือนจะรีบร้อนและก็ไม่ค่อยพอใจนักที่จู่ๆก็ถูกขัดจังหวะ จึงพูดว่า นี่คุณเข้ามาแบบนี้มันอันตรายนะ ใบมิ้นก็เหมือนจะรู้ตัวว่าตัวเองกระโจนเข้ามาแบบไม่รู้ตัวเหมือนกัน จึงพูดว่า ขอโทษค่ะ แต่ขอเบอร์ติดต่อไว้เผื่อฉุกเฉินได้ไหมคะ คือเพื่อนฉันน่ะไปคนเดียว เกิดมีอะไรขึ้นมาฉันจะได้โทรเช็คกับคุณได้ไง เจนที่กำลังรีบร้อนก็พูดขึ้นว่า คุณไม่จำเป็นต้องมีเบอร์ฉันหรอก ฉันเป็นบอดี้การ์ด คุณแพรไม่มีทางเป็นอะไรไปแน่นอน ตอนนี้ฉันรีบ คุณหลบไปก่อนเถอะ ใบมิ้นที่เห็นท่าทีแล้วว่ายังไงเจนก็คงไม่ยอมให้เบอร์โทรง่ายๆ จึงกวาดสายตาไปรอบๆ และเห็นว่ามือถือของเจนนั้นโผล่ออกมาจากกระเป๋ากางเกงของเธอ เธอจึงมือไวชกมือถือของเจนขึ้นมาไว้ในมือ และพยายามที่จะกดเบอร์โทรของตัวเอง แต่มือถือนั้นมันดันมี password เจนที่ถูกชกมือถือไปก็ตกใจและเกือบจะสบถคำหยาบออกมา และพูดว่า เฮ้ย นี่คุณเอามือถือฉันคืนมานะ มาเอาของคนอื่นไปแบบนี้ได้ไงอ่ะ ใบมิ้นที่พยายามกดเบอร์โทรของตัวเอง แต่ติดว่าต้องใส่ password จึงยื่นหน้าจอมือถือไปให้เจนแล้วพูดขึ้นว่า password คืออะไรอ่ะ ตอบมา ถ้าไม่ตอบ ฉันก็ไม่ให้เพื่อนฉันไป ผ้าแพรที่สังเกตการอยู่ก็มีท่าทีคอยพยายามห้ามปรามเพื่อนตัวเอง ไม่ให้ทำอะไรละลาบละล้วงบอดี้การ์ดคู่ใจของลียา แต่ก็ไม่ได้ผล เพราะนิสัยของใบมิ้นนั้น คือถ้าอยากทำอะไรก็จะทำโดยที่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เจนเองที่กำลังรีบร้อนก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ และคิดว่าคงต้องยอมจำนนแล้วจริงๆ เพราะไม่อย่างนั้นวันนี้คงไม่ได้ไปไหนแน่ๆ เจนจึงพูดขึ้นว่า อ่ะ เดี๋ยวฉันใส่ password ให้ พูดจบเจนก็ยอมใส่ password มือถือให้กับใบมิ้นแต่โดยดี ถึงแม้ว่าจะไม่เต็มใจก็ตาม เมื่อมือถือถูกปลดล็อกได้สำเร็จ ใบมิ้นก็ทำการกดหมายเลขโทรศัพท์ของตัวเองและกดโทรออก จากนั้นก็มีเสียงเรียกเข้าจากมือถือของใบมิ้นดังขึ้น ถือว่าภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้น ใบมิ้นยื่นมือถือคืนให้เจนพร้อมกับพูดว่า คืนค่ะ ตอนนี้เราก็มีเบอร์กันแล้วนะคะ เจนยื่นมือไปรับมือถืออย่างรวดเร็วก่อนที่จะพูดว่า เท่านี้ใช่ไหมคะ พูดจบ เจนก็เลื่อนประตูปิดใส่หน้าใบมิ้นทันที จนหน้าของใบมิ้นนั้นเกือบจะถูครูดไปกับประตูรถตู้ ก่อนที่รถตู้นั้นจะออกตัวไปทันที ปล่อยให้ใบมิ้นยืนมองรถตู้ที่ขับออกนอกถนนไป